สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity คลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปลับของโอ๊ตนะครับ วันนี้นะครับ โอ๊ตก็นะครับ คิดถึงอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็เกิดมีความคิดว่าอยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ คลิปที่วันหนึ่งนะครับ ชีวิตได้เปลี่ยนแปลงนะครับ ไปนะครับ หลังจากที่โอ๊ตได้มีโชว์รูมแล้วก็เปิดร้านนะครับ ที่สามารถรองรับลูกค้าได้ แล้วจากสถานการณ์โควิดนะครับ โอ๊ตก็ปิดตัวของร้านไปนะครับทำให้เกิดความลับขึ้นอย่างหนึ่งนะครับ คือนะครับ โอ๊ตได้ปิดร้านไปนะครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นคือของนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ที่อยู่ในร้านไม่ว่าจะเป็นของแต่งร้านเสื้อผ้า และทุกๆอย่างที่อยู่ในร้านเดิมนะครับ โอ๊ตก็ยกมาหมดเลย ยกมารวมกันกองกันที่ในห้องนอนของโอ๊ตทุกวันนี้นะครับ โอ๊ตนอนที่โซฟานะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณเดือนอ่าสองเดือนก่อนที่โอ๊ตจะเดินทางไปประเทศนอร์เวย์นะครับ ประมาณเดือนพฤษภาและมิถุนาคมนะครับ โอ๊ตได้ปิดร้านไปนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ปรากฏมาก็คือประมาณว่าสิ่งมันรกมากเลยนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ก็เหมือนกับว่าโอ๊ตจะมีข้อแม้กับตัวเองนะครับ ไม่เคยจัดบ้านสักทีหนึ่งนะครับ จัดได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เอามาสุ่มกองกันอย่างตรงนี้นะครับ มันไม่สะอาดเลยนะครับโอ๊ตก็เลยกลับมามองคิดว่า เอ๊ะ เราควรจะทำอะไรกับมันสักอย่างหนึ่งกับกองภูเขาเหลากาเหล่านี้นะครับ เป็นของที่ขนย้ายมาจากการเก็บร้านณตอนนั้นนะครับ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นอะคูซีฟหรือว่าเป็นความลับสุดๆนะครับ ในชีวิตของโอ๊ตเลยก็ว่าได้นะครับ มันทำให้การที่ห้องรกๆเนี่ยนะครับ มันทำให้ก้าวกระโดดไปไหนไม่ได้เลยนะครับ โอ๊ตก็รับปากและสัญญากับตัวเองว่าหลังจากไปนอร์เวย์มาแล้วก็จะจัดห้องนะครับ ก็ไม่เคยจะจัดมันได้สักทีหนึ่งนะครับ ก็มาถึงวันนี้นะครับ ก็เลยอยากจะเก็บเป็นภาพเหล่านี้นะคะ เป็นที่ระลึกไว้นะครับ เพราะว่าหลังจากจัดเสร็จแล้วโอ๊ตจะได้มีกลับมาย้อนดูว่าสภาพ before กับ after เป็นอย่างไรนะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ อุ๊ย อายจังเลย อ่า ประมาณนี้นะครับ ห้องรกประมาณนี้เลยนะครับ ตึ้ง นี่ก็คือข้าวของเสื้อผ้าทับถมกันเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็มีหนังสือ มีทุกอย่างที่ขนมาจากร้านนะครับ คือร้านเดิมก็เป็นร้านอยู่ที่ข้างๆบ้านนะครับ มันไม่มีที่เก็บนะครับ ของอ่าประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปจังหวัดลำปางนะครับ แต่ว่าส่วนตัวนะครับของสะสมต่างๆ โอ๊ตก็เอามาสุมกองกันอยู่ในห้องนอนนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ทุกวันนี้ไม่ได้นอนในห้องเลยนะครับ ต้องไปนอนที่โซฟา ดูสิครับ ความเป็น อ่ารกรุงรังแล้วก็สกปรกมากนะครับ โอ๊ตก็เลยจะใช้เวลานะครับ บางส่วนในแต่ละวัน คาดว่าจะพยายามทำให้เร็วที่สุดนะครับ จริงๆก็อยากจะให้มันเสร็จภายใน หนึ่งถึงสอง วันในการขนย้ายรื้อแล้วก็เก็บ ข้าวของเหล่านี้นะครับ แต่โอ๊ตก็ไม่แน่ใจนะคะว่ามันจะเสร็จเมื่อไหร่ นะครับ แต่ก็จะพยายามทำให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่า หนึ่งอย่างนะครับ อ่า โอ๊ตก็เป็นห่วงในการเป็นแอดมินด้วยนะครับ คือโอ๊ตก็ชอบติดตามข่าวสารคดีลุงพลนะครับ แล้วก็ อ่า สถานการณ์ต่างๆนะครับ ติดงอมแงมเลยไม่วางมือถือไม่ลงเลยนะครับ แต่วันนี้นะครับก็จะเบียดเวลาเจียดเวลาเจียดเวลานะครับ บางส่วนที่จะมาจัดห้องของตัวเองนะครับ อ่า จะได้มีที่นอนนะครับ เป็นสัดเป็นส่วน <coughs> โอ้โห ฝุ่นนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นระเบียงบ้านนะครับ ต่อจากที่ อ่า ห้องนอนก็จะมีระเบียงนะครับ แล้วก็ จัดมาเล็กๆนะครับ ก็เป็นสวน อ่า ต้นกระบองเพชรนะครับ ก็พื้นที่เล็กๆนะครับ ห้องนอนหนึ่งห้องนอนนะครับ ที่ตอนนี้กลายเป็น เอ่อ ห้องรกๆห้องหนึ่งนะครับ ที่ไม่น่าดูเลยนะครับ ก็ อ่า รู้สึกละอายใจกับตัวเองมากเลยนะครับ ก็ อ่า เดี๋ยวโอ๊ตจะทำการนะครับ จัดนะครับ แต่ว่าข่าวสารบ้านลุงพลโอ๊ตจะ อ่า เปิดฟังนะครับ ก็ ต้องอาจจะ ร้างราจากการเป็นแอดมินในบางชั่วโมงนะครับ อ่า วันนี้นะครับ พระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้วนะครับ ที่ระเบียงของโอ๊ตนะครับ จะเห็นดอยสุเทพชัดเจนมากนะครับ พระอาทิตย์อัสดงนะครับ อ่า คือ คนในยุคอดีตนะครับ โบราณเขาก็จะออกแบบนะครับ อ่า ระเบียงให้มีพื้นที่ใช้สอยน้อยนิดนะครับ พื้นที่ใช้สอยอันน้อยนิดนะครับ อะไรก็ไม่ได้เลยนะครับ ก็เลยนะครับ มีความฝันว่าอยากจะต่อระเบียงนะครับ อ่า แต่วันนี้นะครับ ก็จะจัดห้องก่อนนะครับ ถ้าเคลียร์ห้องเสร็จนะครับ ก็สามารถก้าวต่อกระโดดไปยังทำอย่างอื่นได้บ้างนะครับ ตอนนี้ก็มีความกังวลนะครับ คลิปนี้นะครับ โอ๊ตก็อยากจะเก็บไว้เป็นการส่วนตัวนะครับ มันอาจจะเป็นคลิปที่ไม่สำคัญอะไรมากนะครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นหลักฐาน เพราะเดี๋ยวถ้าห้องจัดเสร็จแล้วนะครับ อ่า อะไรทุกอย่างมันก็จะหายจากกองตรงนั้นไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปที่โอ้โหเดี๋ยวจะเก็บไว้นะครับ เป็นหนึ่งในความทรงจำนะครับ ในวันที่ล่มสลายของธุรกิจของโอ๊ตนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะก้าวต่อไปนะครับ อ่า มีอะไรใหม่ๆให้ทำนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง YouTube นะครับ ก็เป็นงานที่ค่อนข้างท้าทายมากๆเลยนะครับ อ่า ก็ ต้องสู้กันต่อไปนะครับ อยากจะจัดห้องให้มันเสร็จเร็วๆนะครับ เออไม่มีคนช่วยนะครับ โอ๊ตต้องทำเองทั้งหมดนะครับ ก็ เดี๋ยวนะครับ โอ๊ตก็จะ จัดให้เสร็จนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงต้องล่ำลากันไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ติดกระดิ่งแจ้งเตือน และรับชมโฆษณาด้วยนะครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity ขอบคุณและสวัสดีครับ